ในวันที่เหนื่อยล้า แม้แต่การกินข้าวก็ยังดูเป็นเรื่องยาก หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปพบกับเรื่องราวที่สะท้อนความสำคัญของการกินมากกว่าคำว่าอาหาร แต่คือพลังชีวิตที่ช่วยให้เราสู้ต่อไปได้ แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุด หนังสือเล่มนี้เป็นบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล โดยถ่ายทอดจากแพทย์ผู้แต่ง ผู้เขียนเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ทรวงอก ต้องทำงานในโรงพยาบาลอยู่ตลอด เขาสังเกตวิถีชีวิต มุมมองต่างๆของบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยและก็ญาติ โดยเชื่อมโยงกับเรื่องราวของอาหาร หลายสิ่งที่ผู้แต่งเจอเนี่ยเป็นเรื่องราวที่หลากหลาย ทั้งเรื่องราวที่น่าประทับใจ เรื่องราวแสนเศร้า แล้วก็เจ็บปวด หลายสิ่งจะมีการเชื่อมโยงกับอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นอาหารเกาหลี ในเรื่องอย่างเช่น เรื่องราวของคนส่งข้าวและทีมโภชนาการในโรงพยาบาล ที่ต้องจัดอาหารให้เข้ากับผู้ป่วยในแต่ละคน แต่ในมุมมองของผู้ป่วย อาหารรสชาติอาจจะไม่ได้ถูกปากมากนัก หรือแม้จะเป็นผู้ป่วยบางคนที่ดูแลยาก หนังสือจะเรียบเรียงเป็นเรื่องราวสั้นๆ ไม่ต่อเนื่องกัน เป็นหนังสืออ่านได้เรื่อยๆ อ่านไม่เครียด ถ้าจะให้ระบุว่าเป็นแนวไหนเนี่ยคงคล้ายกับเป็นแนวจิตวิทยา การพัฒนาตัวเอง หรือว่าเป็นแนวบันทึกประสบการณ์ชีวิตของผู้แต่งเอง หากพอมาดูจุดเด่นของหนังสือนั้น เรื่องราวจากโรงพยาบาลนั้นแต่ละบทนำเสนอเรื่องราวของผู้ป่วย ญาติและก็บุคลากรทางการแพทย์ ที่ทำให้เราได้ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต ผู้เขียนสะท้อนให้เห็นว่าอาหารเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยพื้นฐานของร่างกาย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง แล้วก็พลังใจในบางครั้งอีกด้วยสำหรับผู้ป่วย เวลาอ่านเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกำลังได้ฟังเรื่องราวจากคนที่อยู่ในสถานการณ์จริง หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองของทั้งแพทย์และก็ผู้ป่วย ว่าบางครั้งเนี่ยพวกเขามองสิ่งเดียวกัน แต่ก็เห็นคนละแบบกัน ตัวอย่างเช่น แพทย์อยากให้งดอาหารบางชนิด เพราะอาจไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพ แต่ผู้ป่วยนั้นก็มองว่ามันอาจทำให้เขาเนี่ยสดชื่นมากขึ้น หากได้กินอะไรที่อร่อยชุ่มชื่นใจ ในขณะที่ภาษาที่อ่านง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ฮีลใจ หนังสือเล่มนี้นั้นใช้ภาษาที่อบอุ่น และให้ความรู้สึกเหมือนได้รับกำลังใจจากผู้เขียน เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือที่อ่านง่าย อ่านสบายๆ ไม่เครียด เป็นหนังสือขนาดเล็ก สั้นกระทัดรัด สามารถพกไปอ่านนอกสถานที่ได้อย่างสะดวกมากๆครับ ก่อนจะถึงช่วงท้ายแต่ไม่ท้ายสุด หนังสือเล่มนี้เนี่ยจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ springbooks มีจำนวนหน้าทั้งสิ้น 162 หน้า ราคาอยู่ที่ 275 บาท เขียนโดยคุณซองอีซอก และแปลโดยคุณนาริฐาสุขประมาณ ใครที่กำลังมองหาหนังสือที่ช่วยฮีลใจ และให้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ ช่วงสุดท้ายนี้แล้วคุณล่ะเคยมีช่วงเวลาการกินอาหาร ที่ทำให้คุณเนี่ยลืมความเหน็ดเหนื่อยบ้างไหม หรือว่าอาหารจานไหนที่คุณเคยกินแล้วเนี่ยช่วยปลอบประโลมใจในวันที่คุณเหนื่อยล้ามากๆลองมาแบ่งปันกันได้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้เลยครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DearBook เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกในเล่มถัดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ